เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV Serve Beta นะวันนี้ก็มาอยู่ผมนะครับ Darknet Angel นะครับในการรีวิวตัวละครอีกแล้วนะท่านผู้ชมและตัวที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือเจ้านี่ครับมันเป็นน้องสาวของ Yorn นะครับจาก
最让我恐惧的是未知。
ที่หลายๆคอมเมนต์บอกผมมานะครับไม่ใช่เมีย Yorn แต่เป็นน้องสาวของ Yorn นะเขาบอกว่ามันมีตำนานกรีกอะไรสักอย่างนะครับที่จะมี Yorn แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นน้องสาวของ Yorn นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะชื่อว่าอะไรนะครับเราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้ skill เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เราควรจะออกของแบบไหนบ้างนะครับเจ้าตัวนี้เป็นสาย carry นะครับที่เข้ามาในเซิร์ฟ
黑暗不足为惧，
beta นะครับก็เข้ามาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เข้ามาพร้อมๆกับเจ้าโจ๊กเกอร์นะครับแต่
我会点亮你的道路。
เจ้าตัวนี้จะใช้ธนูเหมือนกับ Yorn นะครับเราจะมาดูกันแต่ละ skill นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการนี่ครับเรากดใช้ปั๊บมันจะเพิ่มระยะการยิงของเรานะครับ
范围扩张。
นี่นะท่านผู้ชมมันจะเพิ่มระยะการยิงของเราให้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็มันสามารถ ยืนยิงป้อมได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับอยากบอกว่าโคตรเกรียนนะครับสำหรับ
力量本身并没有善恶之分。
skill ที่หนึ่งแล้วก็โกงมากนะครับนี่นะครับยืนยิงป้อมได้โดยไม่ต้องเข้าไปในป้อมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ยืนยิงป้อมได้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในป้อม แล้วก็ช่วยเพิ่มความเร็วโจมตีด้วยนะครับท่านผู้ชม
罪恶的心是死寂的。
ถ้าเราอัพเป็นเลเวลเต็มจะช่วยเพิ่มความเร็วโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหอยากบอกว่าเกรียนมากนะครับสำหรับเจ้า skill ที่หนึ่งของมันนะครับนี่ครับโอ้โหเกรียนตั้งแต่ skill แรกเลยเหรอโอ้โหสุดยอดมากครับสำหรับตัวนี้ครับนี่ครับเราสามารถยืนยิงตัวตัว carry ตัวอื่นได้โดยที่โดยที่เขายิงเราไม่ถึงนะครับแต่เรายิงเขาถึงเพราะว่าเรา มีระยะการยิงที่ไกลขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับถ้าเรากดใช้ skill ที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ้าวเลิกยิงได้แล้วเออเดี๋ยวตายเออเรามาดูกันที่ skill ที่สองจะเป็นการยิงลูกศรสามลูกนะครับลูกดอกสามลูกออกไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับ
见识我的剑术吧！
แบบนี้ครับนี่นะครับ นี่นะท่านผู้ชมยิงลูกศรออกไปในทิศทางที่เรากำหนดนะแต่ไม่สามารถใช้ยิงป้อมได้นะท่านผู้ชม
使我电线。
ใช้ยิงได้เฉพาะตัวฮีโร่เท่านั้นนะครับสำหรับ skill ที่สองแล้วก็สามารถยิง creep ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยิงทะลุด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ skill ที่สองของมันส่วน Ultimate Skill Ultimate Skill จะคล้ายๆกับของ Yorn นะครับแต่มันจะชาร์จสักระยะหนึ่งนะครับ นี่นะครับยิงไปแล้วก็จะ stun ศัตรูนะท่านผู้ชม นี่ครับจะ stun ศัตรูเป็นเวลาหนึ่งเฮ้ย สองจุดห้า วินาทีนะครับนี่นะครับโอ้โหอย่าบอกว่าเกรียนมากครับท่านผู้ชม
战争中，唯一平等的只有痛苦。
นี่ครับจะ stun ศัตรูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหอย่าบอกว่าเกรียนแล้วก็ สร้างความเสียหายทางกายภาพด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ โอ้โหอยากบอกว่าเกรียนมากนะท่านผู้ชมสำหรับเจ้า carry ตัวนี้แล้วก็ผมชอบตรงที่ skill มันสามารถยืนยิงป้อมได้โดยที่เราไม่โดนป้อมยิงนะท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหมันจะเกรียนขนาดไหนวันนี้สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของ cooldown ของมันนะครับก่อนอื่นขอ up level ให้เต็มแล้วก็ยังไม่ออกของนะครับเราจะมาดูกันว่าแต่ละ skill นั้นจะใช้เวลา cooldown กี่วินาทีนะครับท่านผู้ชม อ่าเรามาดูที่ skill ที่หนึ่งนะครับใช้เวลา cooldown เพียงแค่สิบวินาทีเท่านั้นเองนะครับก็ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะครับสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับส่วน skill ที่สองนะครับ skill ที่สอง cooldown เพียงแค่เจ็ดวินาทีเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับส่วน ultimate skill ultimate skill cooldown ทั้งหมดทั้งสิ้นสามสิบห้าวินาทีแต่ถ้าเรามีของลด cooldown มันก็จะน้อยกว่านี้แน่นอนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองมาออกของกันดูนะว่าเราจะเล่นเป็น แบบไหนนะผมแนะนำนะถ้าเล่นเจ้าตัวนี้นะผมแนะนำให้ออกเป็นของ critical นะเพราะว่ามันจะ สร้างความเสียหายหนักมากนะเพราะว่ามันเป็นสาย carry เนาะเราก็ต้องออกเป็นของ critical แล้วก็จะมีโจมตีไวมาด้วยนะครับนี่นะผมจะเอามุรามาสาออกเพราะว่า
力量本身并没有善恶之分。
เจ้าตัวนี้เป็น carry นะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับโอ้โห critical แรงมากเราจะลองมาดูว่า damage สูงสุดของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับโอ้โหยิงเร็วมากครับท่านผู้ชมนี่ครับแล้วถ้าเพิ่มระยะการยิงโอ้โห นี่ครับแรงมาก ตอนนี้ skill ultimate cooldown อยู่ที่ยี่สิบแปดวินาทีเพราะว่าผมมีของลด cooldown เนาะเราจะลองเอามาอ่าตอนนี้เรารอคองเกิดก่อนนะท่านผู้ชมนี่ครับ
射程增加。
นี่ครับยิงทะลุตัวนี้ก็ยิงทะลุเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ครับ เล็งไว้แบบนี้โอ้โหทะลุแล้วก็ stun ศัตรู
罪恶的心是死寂的。
ถามว่าข้อเสียของเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างแล้วข้อเสียมันเท่าที่ผมเห็นคือหนึ่งมันไม่มี skill หนีได้นะท่านผู้ชม ก็คือมันไม่สามารถหนีได้ไม่สามารถมี skill ที่วัดผ่านป้อมหรืออะไรได้นะท่านผู้ชมแต่อ้าวผมลืมบอกอย่างหนึ่ง ultimate skill ของเจ้านี่คือจะช่วยให้เราวิ่งเร็วขึ้นสักระยะหนึ่งนะเวลาที่เราใช้ ultimate skill นะอย่างเช่น ชึบอย่างนี้ครับมันจะวิ่งเร็วขึ้นครับนี่ครับจะวิ่งเร็วสักระยะหนึ่งแล้วก็จะวิ่งช้านะครับท่านผู้ชม นี่ครับตอนนี้คองก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะปิด อมตะแล้วก็ปิดลด cooldown แล้วก็จะลองมายิงคองดูนะท่านผู้ชม
争中，
ตอนแรกอ่ะเจ้านี่มัน bug คองนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้สามารถยิงคองได้เรียบร้อยแล้วนะครับอืม นี่ครับท่านผู้ชมอ่าเรายิงคองไปเลยครับโอ้โหยิงคองเร็วเหมือนกันนะท่านผู้ชมแล้วเราจะไปลองว่า damage สูงสุดของเจ้านี่จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่าไปกันเลยครับ
光芒夺目。
ผมกำลังเดินทางไปยิงอับราดีดากอนมันอ่านว่างี้ปะ ไม่แน่ใจ ชึบอืมไม่ติดคีถ้าติดคีนี่ตายบอกเลย ถ้าติดคีนี่ตายแน่นอนครับ นี่ครับโอ้โหสองพัน สองพันครับ โอ้โหสองพันเจ็ดนะครับ damage ก็เยอะเหมือนกันนะสำหรับอ่า carry นะครับท่านผู้ชมสองพันเจ็ดนี่ถือว่าเยอะนะครับ
最让我恐惧的是未知。
นี่ครับระยะระยะประมาณ สองพัน สองพัน นิดๆนะท่านผู้ชมถามว่าเจ้าตัวนี้เจาะป้อมเร็วไหมหรอเร็วนะท่านผู้ชมเพราะว่าสามารถยิง สามารถยืนยิงป้อมได้ตั้งแต่อยู่ข้างนอกแล้วแล้วถ้ายิ่งเป็นเวลสิบห้าแล้วนะครับนี่ครับเรารอ skill มัน cooldown คือเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องเอา creep ไปด้วยครับเราสามารถใช้ skill นี้ยืนยิงป้อมได้เลยครับโอ้โหอยากบอกว่าเทพมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะท่านผู้ชม นี่ครับแล้วก็ผม ultimate skill ของมันก็คือช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นได้ครับนี่ครับเห็นไหมครับมันจะวิ่งเร็วสักระยะหนึ่งแล้วก็จะวิ่งช้า stun ศัตรูปั๊บอ่ายิงคือถ้าเรา stun โดนนี่คือศัตรูเสร็จเราแง่ๆครับท่านผู้ชม stun โดนปั๊บเรากด skill ที่หนึ่งมาโจมตีเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหอยากบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดบักคักเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับแล้วก็มี skill นี้ที่ยิงทะลุแล้วก็ skill นี้เพิ่มระยะการยิงป้อมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เราสามารถยืนยิงป้อมได้แบบนี้ครับโดยที่เราไม่ต้องเดินเข้าไปในป้อมเลยนะครับโอ้โหเกรียนไปไหนวะเนี่ย นี่ครับโอ้โหค่อนข้างเกรียนกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่ชื่นชอบการรีวิวแล้วก็อยากรู้ว่าเออตัวไหนจะเข้าไทยผมจะนำมารีวิวให้ท่านดูก่อนช่องอื่นๆแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
I'm coming closer. I will get you. The time, it goes.